ไอ้ที่มาคำว่าลูกอมติดวิญญาณมันเป็นมาอย่างไรฮะลูกอมติดวิญญาณเนี่ยที่เมืองกาญเนี่ย
อ๋อ ก็หลวงพ่อแน่นลูกอมท่านนะสร้างจากผ้าห่อศพผีตายท้องกลมอ่ะ
อืม
นั่นแหละเป็น ไอ้ลูกอมติดวิญญาณเนี่ยท่านได้ตำราเรียนมาจากหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้จากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ใกล้ชิดที่เล่าให้ผมฟังนะ
อือฮึ
ท่านได้ตำราท่านก็ลองมาหัดทำดู คือส่วนมากลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้มีประสบการณ์สมัยสงครามอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นด้านไหนฮะส่วนใหญ่
ด้าน แคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนว่าไปศึกสงครามอะไรเงี้ยโดนระเบิดโดนอะไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อ้าวที่ผมได้ศึกษามาเขาบอกว่าใครที่ใช้พกลูกอมนี่เหมือนกับมีวิญญาณตามจริงเหรอ
อันนี้ <laughs> อันนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีวิญญาณเปล่าแต่คนที่เอาไปใช้เจอแต่ประสบการณ์แบบว่าแคล้วคลาดปลอดภัย นั่งรถอะไรรถชนรถคว่ำก็ไม่เป็นอะไรนะ
อืม
จากที่ว่าคน แล้ว เหมือนว่าสมัยสงครามน่ะที่ว่าคนชาวบ้านของเขาไปเป็นทหารปุ๊บเขาว่าระเบิด
อืม อืม
จะมาลงตรงนี้ก็เหมือนพายกระซิบบอกว่า ให้ไปหลบที่อื่น
อืม
นั่นแหละเขาก็เลยรอดชีวิต
อ๋อแล้ว รู้จำนวนการสร้างไหมว่าเยอะขนาดไหนลูกอมท่านทำมากี่วาระกี่ครั้ง
ไอ้
คร่าว
ลูกอมมาท่านทำมาก่อน ก่อน 2500 นะแต่ว่าลายมาตรฐานน่ะที่เห็นกันน่ะเริ่มทำแต่
ๆอืม
2497ที่ลายถักวนซ้ายอ่ะ
อืม ครับผม
แต่ก่อนหน้านั้นมีทำมาก่อนแต่จำนวนไม่เยอะที่หลวงพ่อเดินธุดงค์ไปอำเภอสวรรคโลกไง
อือฮึ อืม
อันนั้นสร้างไม่แน่ใจกับจำนวนนะหลวงพ่อสร้างเรื่อยมาเหมือนว่า
อืมฮึ อือฮึ
หลวงพ่อสร้าง ตั้งแต่ปี 2497 มันจะเป็นลายมาตรฐานที่เล่นหากันทั่วไปอ่ะ
อื
หลวงพ่อ
ม
สร้างเพื่อเอาเงินไปบูรณะวัดสร้างเมรุสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
อ๋อ
แต่เคยได้ยินสมัยก่อนนะ ลูกอมอ่ะ ทำบุญ ลูกละ200สมัยก่อนนะ
อุ้ย200สมัยก่อนนี่แพงนะ
แพง
โอ
เพราะว่า
้
เห็น คนรุ่นเก่าบอกว่า ต้องเอาเงินไปฝากหลวงพ่อก่อนนะแบบว่าพระที่อยากได้ลูกอมหลวงพ่อต้องเอาเงินไปฝากก่อน
อืม
ให้ครบจำนวนถึงจะได้ลูกอมอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้พ่อแน่นไม่ธรรมดาแล้วหลวงพ่อแน่นนี่ท่านทำเองหรือว่าให้ลูกศิษย์วัดทำ เป็นคนถัก
ยุคต้นน่ะหลวงพ่อจะถักเอง
อ๋อถักเองหลวงพ่อถักเอง
แต่ว่าลูกอมของหลวงพ่อแน่นเนี่ยหลวงพ่อจะขึ้นหูลูกอมให้ทุกลูกหลวงพ่อเป็นคนขึ้นหูไม่มีที่ว่าลูกศิษย์จะขึ้นหูให้นะ
อ๋อ อ๋อ
คือถ้า ถักไปบนซ้ายก็บนซ้ายเพราะว่าหลวงพ่อเป็น คนเริ่มขึ้นหูให้
อือฮึ
ตอนใหม่ๆหลวงพ่อถักไหวหลวงพ่อก็ถักเองแต่พักหลังๆหลวงพ่อถักไม่ไหวก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา ถักให้
อือฮึ แล้วจริงไหมเอ๋เขาบอกว่าสมัยก่อนลูกอมหลวงพ่อแน่นเขาเล่นเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะจริงไหม
ใช่ใช่
ทำไมกลายเป็นอย่างนั้นล่ะ
เพราะว่ารักของท่านเป็นรักป่า
อ๋อ
ความเก่ามัน จะถึงยุคหลวงเอี่ยมวัดหนังรักของท่านเป็นรักป่าไง
ครับผม ครับ
ใช้รักป่าทำ
เอ๋ครับพอมีคนผ่ามาดูแล้วเจออะไรข้างในฮะมีกระดูกเหรอ
ข้างในที่รู้นะหลวงพ่อจะใส่ผ้าห่อศพแล้วก็พันด้วย มงคลสายสิญจน์น่ะสมัยก่อนเวลาหลวงพ่อจะเป็นพระเวลาพระองค์ไหนสึกหลวงพ่อจะสึกให้แล้วหลวงพ่อก็ตัดสายมงคลน่ะ
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
พันกับผ้าห่อศพที่อยู่ในลูกอม
อือฮึ เอ๋ครับตอนนี้ค่านิยมลูกอมเม็ดเท่าไหร่ครับตอนนี้
สวยๆก็ หลักแสนนะสภาพสวย
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ยา ของปลอมขนาดไหนฮะตอนนี้
<laughs> ของปลอมเยอะมากนะครับต้องดูความเก่า
อ่า
ดูรักให้ได้ดูเชือกให้ได้
อ่า
เชือกลูกอมหลวงพ่อจะออกแบบปอป่านนะเชือกปอป่านดูความเก่าดูรูปดูทรงดูลายถัก
น่ะอ่า อ่า อ่าอ่า
ดูหู
อ่า
เพราะว่าของปลอมเลียนแบบเยอะ
แล้วมีในงานประกวดบนสมาคมแล้วใช่ไหมลูกอมพ่อแน่นเนี่ย
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ